สวัสดีครับ ผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามที่ช่องของผมนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ วันนี้ผมจะมาประกาศรับซื้อด่วนเลยนะครับ เหรียญแบบนี้นะครับ ทุกท่านดูคลิปให้จบนะครับ ดูคลิปไปช้าๆทุกท่านนะครับ ขอนะครับ ทุกขอขอร้องเลยตอนนี้เลยนะครับ ขอให้ทุกท่านกดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ ถ้าทุกท่านนะครับ ที่ติดตามผมผมยินดีนะครับ ผมรับซื้อจริงนะครับ ที่ช่องของผมนะครับ ขอกดแชร์ให้ผมก่อนด่วนเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยากให้ทุกท่านนะครับ ว่าผมทางร้านรับซื้อจริงนะครับ ถ้าทุกท่านมีแบบผมนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ผมจ่ายเงินในทันทีเลยนะครับ ผมจ่ายเงินทันที ขอให้ทุกท่านนะครับ ดูคลิปไปช้าๆและผมเน้นเน้นย้ำเลยนะครับ ดูคลิปให้จบนะครับ บางคนดูคลิปไม่จบและอย่าอย่ามาดามงดราม่าไม่เอานะครับ ไม่เอานะครับดราม่าไม่เอานะครับ ทุกท่าน ผมรับซื้อจริง ขอให้ทุกท่านนะครับ ที่บอกผมผมบอกบอกไปแล้วหลายครั้งและเน้นย้ำและใต้คอมเมนต์นะครับ ใต้วิดีโอนะครับ ผมก็บอกว่าทุกท่านนะครับ ดูคลิปกรุณาดูคลิปให้จบนะครับผมคอมเมนต์ตั้งหลายครั้งแล้วแต่ทุกท่านดูคลิปแป๊บเดียวแล้วก็ทุกท่านก็ ใจเย็นๆนะครับ อย่ารีบร้อนนะครับ เสียเวลาไม่เกินสิบนาทีนะครับ ไม่เกินสิบนาที แต่ทุกท่านได้ความรู้หรือบางคนนะครับ เข้ามานะครับ อยากจะสะสมเหรียญนะครับ หรืออยากจะเป็นนักสะสมนะครับ แต่ผมบอกเลยนะครับ เป็นแบบไหนที่ที่น่าจะสะสมแบบไหนที่ไม่น่าจะสะสมไว้ เพราะว่าการจำนวนการผลิตนะครับ เป็นจำนวนมาก คุณสะสมไว้เท่าไหร่ก็ผมบอกเลยนะครับ ยังไม่มีราคาและคุณก็ขายยังขายไม่ได้ คุณจะไปขายต่อก็ไม่ได้ และบอกผมบอกเลยนะครับ ขอให้ทุกท่านเข้าใจทางร้านด้วย ทางร้านอยากจะให้ทุกท่าน ขายเหรียญของทุกท่านได้นะครับ ได้เงินกลับบ้านไปนะครับ บางคนนะครับ ตอนนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับนะครับ มีโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ทุกท่านนะครับ กรุณานะครับ รักษานะครับรักษาตัวนะครับ รักษาสุขภาพร่างกายนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ ฝนก็ตกนะครับ แทบทุกวันเลยนะครับนะครับนะครับ ทุกท่านนะครับ ภัยไข้เจ็บก็นะครับ เราก็ต้อง safety ตัวเองนะครับ อย่าไปตากฝนนะครับนะครับ ดูแลตัวเองดูดูแลสุขสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะครับ ทุกท่านนะครับ แต่ผมฝากเตือนเลยทุกท่านเลยนะครับ ขอให้ทุกท่านดูคลิป ของผมนะครับ ดูคลิปไปช้าๆนะครับ และผมนะครับ รับซื้อจริงนะครับ ที่ช่องของผมนะครับ รับซื้อธนบัตร รับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดนะครับขอให้ทุกท่านนะครับ นี่ผมพูดช้าๆแล้วนะครับ ผมไม่ได้พูดเร็วเหมือนหลายๆคลิปไปนะครับ แต่ผมอยากให้ทุกท่านเข้าใจสิ่งที่ผมมาพูดให้ท่านฟัง และท่านก็ฟังผม ท่านก็ดูคลิปผม ผมดีใจมากนะครับ ดีใจมากเลย ถ้าผิดประการใดผิดพลาดประการใดนะครับ ใต้คอมเมนต์นะครับ คุณคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ขอให้สุภาพแค่นั้นเองนะครับ คุยทักทายกันได้นะครับ สวัสดีครับ ดีใจมากเลยนะครับนะครับ ถ้าใครแบบอ่าแบบนะครับใต้คอมเมนต์นะครับ ขอให้ทุกท่านทักทายมาได้เลยนะ คุยกันเป็นยังไงบ้างครับ ดีไหมครับอ่าสบายดีไหมอ่าวันนี้ผมอย่างเงี้ยเราคุยกันได้นะครับ ใต้คอมเมนต์แบบสุภาพนะครับ ผมยินดีเลยนะครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ติติผมได้เลยนะครับ ว่าเออเดี๋ยวทางร้านจะปรับปรุงให้ให้ดีที่สุดนะครับอ่าถ้าแบบตอบไลน์ช้าอ่าตอนนี้นะครับ เรามีทีมงานตอบไลน์เร็วมากเลยนะครับ ตอนนี้ลูกค้าจะไม่มีคำว่าบ่นนะครับ ส่งรูปมาประเมินราคาก่อนนะครับ ที่ทางร้านเรา เรามีพนักงานเพิ่มมาหนึ่งคน ตอบไลน์ได้เร็วมากที่สุดและชัดเจนนะครับ ตอนนี้นะครับนะครับ ผมนะครับ เราทีมงานเรามีตั้งหลายคนนะครับ ตอนนี้นะครับ มีเยอะแล้วนะครับ ทุกท่านส่งรูปมาประเมินราคาก่อนนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ฟังผมอธิบายก่อนนะครับ เดี๋ยวขึ้น ไอ ดี ไลน์ ก่อน ยาวมาถึง ห้า นาทีเลย ขออภัยนะครับ ทุกท่านนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะ เดี๋ยวผมขึ้น ไอ ดี ไลน์ ให้ก่อนนะครับ เดี๋ยวทีมงานขึ้นให้อ่าทีมงานขึ้น ไอ ดี ไลน์ ให้ก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ช่องทางการติดต่อเรามีให้นะครับ ทุกท่านดูคลิปให้จบก่อนนะครับ จะมี ไอ ดี ไลน์ ขึ้นนะครับนะครับ ช่องทางการติดต่อคือร้านเราโดยเฉพาะเลยนะครับ รับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดต้องเป็น ไอ ดี ไลน์ นี้เท่านั้นนะครับ อ่า ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ อ่า ขึ้นมาแล้วนะครับ กรุณาดูคลิปให้จบนะครับ ขอร้องนะครับ ขอร้องจริงๆนะครับ ทุกท่าน บางคนนะครับ รีบอย่ารีบร้อนไปเลยนะครับ อย่ารีบร้อนใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆ คุณจะได้ขายเหรียญของท่าน หรือคุณอยากจะเก็บสะสม คุณก็เก็บได้นะครับ เราเราไม่ได้บังคับใครทั้งนั้นนะครับ แต่ทุกท่านต้องฟังที่ผมอธิบาย ฟังเข้าใจทางร้านด้วย และเขาฟังพูดพูดตรงๆเลย ผมก็อยากจะรับซื้อของท่าน ขอให้ทุกท่านมีแบบเหมือนผม แค่นั้นพอ ถ้ามีเหมือนผม ผมจ่ายเงินให้ทันทีเลย อ่า โอเค เราไม่คุยยืดยืดเยื้อแล้ว พอแล้ว อ่า โอเค มาเจ็ดนาทีแล้ว ขออภัยนะครับ อ่ะ มาแล้วครับ นี่ นะครับ ไม่เกินสิบนาทีนะครับอ่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ เก้านะครับเหรียญเงินนะครับเหรียญอ่า เหรียญเนื้อเงินนะครับเหรียญเนื้อเงินจะขอบเป็นแบบนี้นะครับ อ่าใจเย็นนะครับพศไหนเดี๋ยวดูดูนะครับดูคลิปไปช้าๆนะครับใจเย็นๆนะครับทุกท่านหยิบเหรียญของท่านมาเปรียบเทียบราคาอ่าเปรียบเทียบในคลิปเลยนะครับเปรียบเทียบในคลิปนะนะครับเปรียบเทียบไปเลยนะครับว่าเราเอ่อเรารับซื้อแบบไหนนะแบบเห็นไหมอ่า อ่าเรียบอ่าเรียบนะครับเป็นแบบเรียบอ่าสลับนะ นะครับ อ่าเห็นไหมครับ เดี๋ยวขอไปนะครับเดี๋ยวขอไปกล้องไม่ค่อยชัดเดี๋ยวขอไป ไม่โฟกัสไม่โฟกัสเอาใหม่ใหม่ใหม่ เดี๋ยวโฟกัสอ่า เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับนี่คือของแท้นะครับของแท้นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับขอบนะครับ อ่า เรียบแล้วก็เฟืองนะครับเห็นไหมครับมีเฟืองเห็นไหมครับ เรียบสลับเฟืองนะครับเห็นไหมครับเฟืองอ่าเรียบแล้วก็เฟืองนะครับแบบนี้นะครับเหรียญสองบาทสีเงินแบบนี้นะครับแต่ทุกท่านนะครับกรุณาหยิบเหรียญของท่านมาดูเลยนะครับเหรียญสองบาทสีเงินแบบนี้นะครับถ้าใครมีนะครับ ติดต่อผมมาได้แต่ทุกท่านกรุณาดูด้วยนะครับว่าพศไหน ที่ผมต้องการในตอนนี้ราคาสูงสุดผมให้เลยนะครับ ห้าพัน บาท ห้าพัน บาทย้ำเลยนะครับเหรียญละ ห้าพัน บาทดูช้าๆว่าเป็นแบบไหนลักษณะไหนอ่านะครับทุกท่านนะครับ อ่าหันหลังมานะครับนี่ นะครับประเทศไทยนะครับ อ่าเดี๋ยวฟังนะครับฟังผมนะฟังผมก่อนนะครับใจเย็นๆนะครับดูคลิปไปช้าๆประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับเหรียญสองบาทนะครับใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆเหรียญสองบาทแล้วนะครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับห้าสิบนะครับเราจับเหรียญให้มั่นคงแบบนี้นะครับจับเหรียญให้มั่นคงแบบนี้ นะครับแล้วหมุนนะครับหมุนไปช้าๆนะครับหมุนไปช้าๆนะครับ นี่พระเศียร กลับแบบนี้นะครับพระเศียรกลับแบบนี้เรายัง อ่านะครับแบบนี้นะครับ ยังไม่รับซื้อนะครับแบบนี้ยังไม่ได้รับซื้อนะครับพระเศียรกลับแต่นะครับ ผมบอกเลยนะครับมีเหรียญเนื้อเงินนะครับที่ผลิตผิดพลาดนะครับนะครับที่ผมต้องการตอนนี้เลยด่วนเลยนะครับต้องเป็นพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบนะครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเดี๋ยวซูมเข้าไปนะครับ นะครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบต้องเป็นพระเศียรตรงนะครับพระเศียร กลับแบบนี้ไม่รับซื้อนะครับยังไม่ยังไม่มีราคานะครับเล่นหากันนะครับพศนี้นะครับยังยัง ห้าบาทนะครับเหรียญห้าแบบผ่านการใช้งานหรือยังไงครับทางร้านรับซื้ออยู่ห้าบาทนะครับตอนนี้นะครับห้าบาทเจ็ดบาทนะครับยังไม่สูงนะครับราคานะครับเหรียญปกตินะครับยังไม่สูงนะครับห้าบาทถึงเจ็ดบาทนะครับแต่ถ้าทุกท่านลองหยิบเหรียญของท่านนะครับและหมุนนะครับหมุนไปช้าๆนะครับนี่คือเป็นพระเศียรกลับนะครับยังไม่รับ ยังยังไม่มีราคาสูงถึง ห้าพัน บาทนะครับเป็นพระเศียรกลับแบบนี้ยังไม่มีราคาสูงถึง ห้าพัน บาทแต่ถ้าทุกท่านนะครับผมเอาเหรียญแบบ อ่าตัวผมไม่มีตัวอย่างที่จะนะนะครับผมเอาแบบ นี่นะครับ เหรียญของรัชกาลที่สิบนะครับเหรียญหนึ่งบาทนะครับและทุกท่านหมุนไปนะครับเป็นพระเศียรตรงตรงไปทางเดียวกันครับเห็นไหมครับถ้าตรงไปทางเดียวกันเนี่ยมีราคาสูงนะครับถ้าเป็นเหรียญสองบาทสีเงินแบบนี้นะครับ นะครับเหรียญสองบาทสีเงินแบบนี้พศสองพันห้าร้อย ห้าสิบนะครับเป็นพระเศียรตรงนะครับเป็นพระเศียรตรงย้ำเลยนะครับเป็นพระเศียรตรงแบบนี้ผมให้ราคาสูงสุด ห้าพัน บาทนะครับผมประกาศด่วนเลยนะครับตอนนี้ผมต้องการด่วนนะครับเป็นพระเศียรตรงนะครับเป็นพระเศียรตรงนะครับนี่นี่ฮะหมุนไปช้าๆเป็นพระเศียรตรงขึ้นขึ้นไปทางเดียวกันเห็นไหมครับขึ้นไปทางเดียวกันเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับอ่าเหรียญนี้ยังมีเห็นไหมครับ นะครับหนึ่งบาทเรือหงส์นะครับนี่ประเทศไทยนะครับอ่ารัชกาลที่เก้านะครับเห็นไหมครับทุกท่านลองหมุนนะครับหมุนจับเหรียญไปขึ้นไป นี่เป็นพระเศียรตรงนะครับทุกท่านเห็นไหมครับพศสองพันห้าร้อยเอ่อสองพัน ห้าร้อยเอ่อยี่สิบนะครับพศ สองห้าสองศูนย์นะครับเห็นไหมครับสองห้าสองศูนย์เรือหงส์นะครับเรือหงส์ถ้าใครพบเจอแบบนี้ทางร้านยินดีรับซื้อถึง สามพัน บาทสภาพสวยๆส่งรูปมาประเมินราคานะครับต้องเป็นพระเศียรตรงนะครับถึงจะมีราคานะครับย้ำนะครับเป็นพระเศียรตรงเท่านั้นนะครับถ้าไทยพบเจอนะครับพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบนะครับเป็นพระเศียรตรงนะครับไม่ใช่พระเศียรกลับนะครับย้ำนะครับดูคลิปให้จบนะครับแบบนี้เรายังไม่มีราคาสูงสูงสุดถึง ห้าพัน บาทแบบนี้เป็นพระเศียรกลับแบบนี้ยังไม่มีราคานะครับยังไม่มีราคาสูงนะครับถึง ห้าพัน บาทนะครับแต่ถ้าใครพบเจอเป็นพระเศียรนะ นี่จับให้มั่นคงนะครับนี่แบบนี้นะครับ นี่เป็นพระเศียรตรงแบบนี้นะครับตรงขึ้นทางเดียวกันนะครับตรงขึ้นทางเดียวกันถึงจะมีราคาสูงนะครับย้ำเลยนะครับเป็นพระเศียรตรงนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามขอให้ทุกท่านนะครับแชร์ให้ผมหน่อยนะครับแชร์ให้ผมหน่อยผมรับซื้อจริงนะครับขอให้ทุกท่านเลยเนี่ย เอฟ ซี ส่งให้ผมเนี่ยนะครับทุกท่าน เนี่ยติดตามผมมานะครับส่งมาขายผมนะครับ ผมไม่ทางร้านไม่ได้ อ่าจะมาผลิตมาเองนะมาจากลูกค้าทั้งนั้นเลยนะครับนำมาขายจริงๆเลยนะครับเนี่ย เนี่ยเป็นพระเศียรตรงนะครับนะครับทุกท่านนะครับเรารับซื้อจริงนะครับจ่ายจริงนะครับที่ช่องของผมนะครับรับซื้อธนบัตร เหรียญปั๊มผิดพลาดนะครับช่วยแชร์หน่อยครับเป็นพระเศียรตรงนะครับถ้าใครพบเจอเหรียญเงินแบบนี้นะครับและเป็นพระเศียรตรงนะครับรับเงินทันทีเลยนะครับ นะครับ ห้าพัน บาทพศสองพันห้าร้อยนะครับ อ่าสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับขออภัยนะครับนะครับเหรียญสองบาทนะครับต้องเป็นพระเศียรตรงนะครับเหรียญเนื้อเงินนะครับ เหรียญเนื้อเงินนะครับนี่เงินนะครับ นะครับสีเงินนะครับเรารับซื้อสูงสุดถึง ห้าพัน บาทนะครับขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณจริงๆเลยนะครับ ช่วยกดแชร์กดแชร์ให้หน่อยนะครับสวัสดีครับต้องเป็นพระเศียรตรงเท่านั้นนะครับสวัสดีครับ